สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้เล็กเคคามาชี้เป้ากันแล้วครับใครที่ถามถึง Daihatsu S100V กันเข้ามาครับวันนี้เป็นตัวพิเศษด้วยเพราะว่าเจ้าของลงไว้ครับเป็นตัวป้ายดำนะครับถือว่าเป็นรถตู้เล็กนั่งนะครับนะก็จะมีด้านหลังเนี่ยมีเบาะได้ครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับถ้าเกิดเป็นรถตู้เล็กใหม่ป้ายแดงนี่ราคานี้ขึ้นไปถึง หลักล้านนะครับ <laughs> บอกก่อนนะครับตัวใหม่ๆนะครับใครที่ว่าไม่ได้ยึดติดอยากจะเล่นรถเล็กอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ต้องการยึดติดจะต้องเป็นรถใหม่ครับอยากได้รถคลาสสิกอะไรประมาณนี้อยาก สะสมที่ว่ามันเป็นรถ เคคาร์รถเล็กนะครับก็ลองดูคันนี้เผื่อจะถูกใจครับสภาพจากที่ดูในรูปก็ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็รายละเอียดคันนี้เป็นรถ Daihatsu S100V ครับป้ายดำเครื่องเดิมครับเกียร์ออโต้ครับขับขี่ง่ายคล่องตัวครับ ดูจากรูปแล้วนี่ภายในก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะ นี่ครับทำเบาะมาเรียบร้อยครับมีที่นั่งป้ายดำนี่ไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นรถตู้นั่งแต่ถ้าสมมติว่า เป็นป้ายเขียวเนี่ยจะเป็นตู้บรรทุกครับจะต้องหลังโล่งอะไรประมาณนี้ครับเวลาเราไปตรวจสภาพอะไรต่างๆถ้าเป็นป้ายเขียวเนี่ยเราจะใส่เบาะแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อสังเกตนะครับในการตัดสินใจซื้อรถแล้วกันนะครับใครที่สายสะสมครับอยากได้รถเคคาไปใช้งานก็ลองดูแล้วกันผมทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปครับสามารถพูดคุยติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับแล้วก็อย่าลืมลองขับลอง test ดูด้วยครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับรถคันนี้ อยู่แถวเดอะมอลล์บางแคครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ